สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันนะคะ กับเนื้อหาจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคฉบับแปลโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์ อาจอาสภมหาเถระนะคะเอ่อต้นฉบับเนี่ยเป็นภาษาบาลี รจนาโดยพระพุทธโฆษาจารย์ เมื่อนานมากแล้วค่ะ ประมาณพศเก้าร้อยห้าสิบหก
ครับผม นักปราชญ์ชาวอินเดียคนสำคัญเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วคัมภีร์นี้เนี่ยเอ่อว่ากันว่าเหมือนเป็นแผนที่เดินทางสู่เป้าหมายสำคัญในพุทธศาสนาเลย
อืม ครับ
หลักๆก็คือเรื่อง ศีล สมาธิ ปัญญา วันนี้เราจะมาลงแกะดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มที่ชื่อเลย วิสุทธิมรรค อันนี้ความหมายตรงตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วิสุทธิก็คือความบริสุทธิ์ หรือหมายถึงพระนิพพาน สภาพที่เอ่อปลอดโปร่งจากกิเลสนะครับ
ค่ะ
บวกกับคำว่ามรรคที่แปลว่าหนทาง
เออ
รวมกันก็ตรงๆเลยครับ หนทางสู่ความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส
คือเป้าหมายสูงสุดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าเอ่อเกี่ยวกับความพิถีพิถันในการรจนาด้วยนะครับ
อ๋อเหรอคะ เป็นยังไงคะ
คือว่ากันว่านะครับ เทวดาเนี่ยมาซ่อนต้นฉบับที่ท่านพระพุทธโฆษาจารย์เขียนเสร็จไปแล้ว ตั้งสองครั้งเนี่ยครับ
โห สองครั้งเลย
ครับ ท่านก็เลยต้องเขียนใหม่หมดรวมเป็นสามฉบับ แต่ปรากฏว่าพอเอามาเทียบกันทั้งสามฉบับเหมือนกันเป๊ะทุกตัวอักษรเลยครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แสดงว่าท่านต้องแม่นยำมากๆ แล้วเนื้อหาก็คงสำคัญมากๆด้วย
ใช่ครับ สะท้อนความเชี่ยวชาญความสำคัญของเนื้อหา จนท่านได้รับยกย่องเหมือนเป็นพระศรีอริยเมตไตรเลยทีเดียวครับ
สุดยอดเลยค่ะ ทีนี้กลับมาที่โครงสร้างหลักของแผนที่ฉบับนี้ก็คือศีล สมาธิ ปัญญาอย่างที่เกริ่นไว้ ซึ่งอันนี้ก็คือหัวใจของพระไตรปิฎกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เริ่มที่ศีลก่อนเลยไหมคะ ศีลนี่คือเอ่อแค่ข้อห้ามต่างๆ หรือเปล่าคะ
เออไม่เชิงว่าเป็นแค่ข้อห้ามซะทีเดียวนะครับ คือศีลในที่นี้ถ้าจะให้เปรียบเทียบ ก็เหมือนกับการเตรียมพื้นที่
เตรียมพื้นที่
ครับ หรือการสร้างฐานที่มั่นคง ควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อยก่อน เพื่อลดความวุ่นวายในใจทำให้จิตมันสงบได้ง่ายขึ้นนะครับ ในคัมภีร์บอกว่า ศีลเนี่ยช่วยให้เราก้าวล่วงอบาย หรือภาวะที่ไม่ดีได้
อ๋อ เหมือนเป็นการเคลียร์ทางขรุขระในตอนแรกๆของการเดินทางเนาะ
ประมาณนั้นเลยครับ เตรียมตัวก่อนออกเดินทางไกล
เข้าใจแล้วค่ะ พอมีฐานศีลมั่นคงแล้ว ขั้นต่อไปในแผนที่ก็คือสมาธิ
ถูกต้องครับ สมาธิคือการฝึกจิตให้ตั้งมั่น ให้มันจดจ่ออยู่กับสิ่งเดียว เป็นอุบายก้าวล่วงกามธาตุ
กามธาตุคือความวุ่นวายจากตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความวุ่นวายจากประสาทสัมผัสต่างๆ ทีนี้ในคัมภีร์ก็จะลงรายละเอียดเรื่องกรรมฐาน หรือกรรมฐานถึง สี่สิบ วิธีเลยครับ
สี่สิบ เยอะมากเลยค่ะ
ครับ เป็นเหมือนแบบฝึกหัดสำหรับสร้างสมาธิโดยเฉพาะเลย
มีตัวอย่างที่เอ่อพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ที่แบบน่าสนใจหรือว่าคนพูดถึงบ่อย
ได้ครับได้ครับ มีหลายอย่างที่น่าสนใจ แต่ที่มักจะถูกพูดถึงกันเพราะความเข้มข้นของมัน ก็คืออสุภกรรมฐานครับ
ๆ อสุภกรรมฐาน
ครับ คือการพิจารณาความไม่งามของร่างกายโดยเฉพาะ อันที่เรียกว่าอุทุมาตกะ
อุทุมาตกะ
คือการเพ่งพิจารณาซากศพที่กำลังขึ้นอืดนะครับ ในคัมภีร์นี้บรรยายภาพไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ว่าเป็นของพองขึ้น โดยที่มันอืดขึ้นขึ้น มีอาการเหมือนลูกหนังที่พองขึ้นด้วยลมอะไรทำนองนั้นครับ
โห ฟังดู เอ่อ ค่อนข้างแรงนะคะ การฝึกแบบนี้มีจุดประสงค์เพื่ออะไรเหรอคะ
จุดประสงค์หลักๆ เลยก็คือการทำลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย ว่าเป็นของสวยงามน่าหลงไหล ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าเออ มันไม่เที่ยงนะ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนะ เป็นเหมือนการใช้ยาแรงนิดหนึ่ง
อ๋อ เพื่อถอนรากความยึดติดในร่างกายเรานี่เอง
ใช่ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอนุสติกรรมฐานอย่างอื่นอีก เช่น มรณานุสติ
ระลึกถึงความตาย
ใช่ครับ คือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่ให้เศร้านะครับ แต่เพื่อให้ไม่ประมาท ให้เร่งทำความดี แล้วก็เข้าใจความจริงที่ว่าชีวิตมันไม่แน่นอนนะครับ
อืม เป็นเครื่องมือที่ตรงไปตรงมามาก ๆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดความเข้าใจ แล้วพอจิตมีสมาธิตั้งมั่นจากการฝึกกรรมฐานพวกนี้แล้ว จะนำไปสู่อะไรต่อคะ
ครับ สมาธิที่มั่นคงนี่แหละครับ คือฐานสำคัญเลย ที่จะนำไปสู่ขั้นสุดท้ายของแผนที่ก็คือปัญญา
ปัญญา
หรือที่เรียกว่าวิปัสสนา ซึ่งหมายถึงการเห็นแจ้ง การเข้าใจความจริงตามสภาวธรรมที่เป็นจริงครับ
การเห็นแจ้งนี่คือเห็นอะไรคะ
คือการเห็นและเข้าใจหลักธรรมสำคัญสำคัญครับ เช่น ขันธ์ห้า
อ๋อ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ใช่ครับ ที่อธิบายส่วนประกอบของชีวิตที่เราชอบไปยึดว่าเป็นตัวเรา พอเข้าใจตรงนี้แล้ว มันจะเห็นว่าจริงๆ ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารถาวรเลย หรือการเข้าใจอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ
ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค อันนี้คุ้นๆค่ะ
ครับผม ทุกข์ก็คือสภาพที่มันบีบคั้น สมุทัยคือเหตุ นิโรธคือความดับ มรรคคือหนทาง
จำได้ว่าในคัมภีร์ระบุลักษณะทุกข์ไว้ชัดเลยนะคะว่ามีความบีบคั้นเป็นลักษณะ
ถูกต้องครับ แล้วปัญญายังลงลึกไปถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาทด้วย
ปฏิจจสมุปบาทอันนี้จะซับซ้อนหน่อยไหมคะ
ครับ เป็นหลักการที่ว่าสิ่งต่างๆ มันเกิดขึ้น เพราะอาศัยเหตุปัจจัยต่อเนื่องกันไปเป็นลูกโซ่นะครับ โดยชี้ไปที่ตัวต้นตอสำคัญเลย ก็คือ อวิชชา ความไม่รู้จริงในอริยสัจสี่นี่แหละครับ ที่เป็นรากของวงจรทุกข์ทั้งหมด
อ๋อ การเข้าใจตรงนี้คือหัวใจเลยของการหลุดพ้น
ใช่เลยครับ
สรุปแล้วนะคะ วิสุทธิมรรคก็คือเหมือนเป็นคู่มือการเดินทางฉบับสมบูรณ์เลย ที่วางเส้นทางคือศีลสมาธิปัญญาไว้อย่างเป็นระบบมากๆ ตั้งแต่การเตรียมตัว การฝึกจิตด้วยวิธีต่างๆ ที่แบบโอ้โหละเอียดมาก ไปจนถึงการใช้ปัญญาเพื่อเข้าใจความจริงขั้นสูงสุด
ครับผม
เพื่อเป้าหมายคือความบริสุทธิ์หรือนิพพานนั่นเอง
ถูกต้องครับ มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะครับ ให้ลองคิดตามกันดู
ค่ะ
ในเมื่อเป้าหมายคือวิสุทธิ คือความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสจริง ๆ นะครับ และแนวทางปฏิบัติที่คัมภีร์แนะนำเนี่ยก็เข้มข้นมากอย่างที่ว่าไป เช่น การไปพิจารณาซากศพ หรือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ
ค่ะ เข้มข้นจริง ๆ
ๆ คำถามคือ ลองคิดดูว่าความเข้มข้นของการฝึกฝนเหล่านี้ มันอาจจะกำลังสะท้อนให้เห็นถึง ธรรมชาติหรือความฝังรากลึกของกิเลส ที่เราต้องการจะดับมันไป ว่ามันมีพลัง มีความเหนียวแน่นมากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าเก็บไปขบคิดต่อดูนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคัมภีร์พุทธที่สำคัญมากๆสองเล่มนะคะ คือเอ่อวิสุทธิมรรคกับวิมุตติมรรค
ครับผม
เราจะมาเจาะลึกกันในมุมของคำสอนเรื่องศีล ซึ่งเป็นเหมือนแบบรากฐานสำคัญของการปฏิบัติเลย
ครับ ใช่เลยครับ
แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็มาจากวิทยานิพนธ์ปโทที่ศึกษาเปรียบเทียบสองคัมภีร์นี้โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็มีงานศึกษาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย เรามาดูกันค่ะว่าคู่มือปฏิบัติจากเออสองสำนักคิดในศรีลังกาโบราณเนี่ยเขามองเรื่องศีลต่างกันหรือเหมือนกันยังไงบ้าง
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าสองเล่มนี้มาจากคนละสำนักกันจริง ๆ อย่างที่ว่าเลยคือคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยมาจากสำนักมหาวิหาร ท่านพระพุทธโฆษาจารย์เป็นผู้รจนา
อ๋อค่ะ
ส่วนคัมภีร์วิมุตติมรรคเนี่ยเชื่อกันว่ามาจากสำนักอภัยคีรีวิหาร ซึ่งเป็นสำนักคู่แข่งกันเลยในสมัยนั้น
เอาล่ะคะ คู่แข่งกันเลย
ครับ ผู้รจนาก็คือท่านพระอุปติสสะเถระ แล้วก็มีข้อมูลว่าวิมุตติมรรคน่าจะเก่าแก่กว่าด้วยซ้ำไปครับ แต่ว่าน่าเสียดายคือต้นฉบับบาลีหายไปแล้ว ตอนนี้เราเหลือแต่ฉบับแปลเป็นภาษาจีน
โอ้ อย่างนี้นี่เอง มาจากคนละสำนัก อาจจะแบบแข่งขันกันด้วยซ้ำ แต่กลับมาให้ความสำคัญกับเรื่องศีลเหมือนกัน ตรงนี้มันมันบอกอะไรเราเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
จุดเนี้ยน่าสนใจมาก ๆ ครับ คือถึงจะมาจากคนละสำนัก แต่ว่าแก่นแท้หรือหัวใจสำคัญของศีลเนี่ย ทั้งสองคัมภีร์เห็นตรงกันเป๊ะเลยครับ คือปาริสุทธิศีลสี่
ปาริสุทธิศีล ความบริสุทธิ์ สี่ ประการใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
พอจะขยายความแต่ละข้อแบบสั้นๆ ให้เห็นภาพนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ข้อแรกก็คือ ปาติโมกขสังวรศีล อันนี้ก็คือการสำรวมในพระปาติโมกข์หรือวินัยพื้นฐานของพระสงฆ์
ค่ะ
ข้อ สอง อินทรียสังวรศีล อันนี้เป็นการสำรวมอินทรีย์ทั้ง หก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้แบบเผลอยินดียินร้ายกับสิ่งที่มารับรู้
อือฮึ
ข้อ สาม อาชีวปริสุทธิศีล ก็คือการเลี้ยงชีพโดยสุจริตไม่ผิดหลักธรรมวินัย
ค่ะ
และข้อสุดท้ายข้อ สี่ ปัจจัยสันนิธิทศีล คือการพิจารณาปัจจัย สี่ พวกอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ยา ก่อนที่จะนำมาใช้สอยนะครับ
อ๋อ ค่ะ การที่สองสำนักคิดที่อาจจะมีมุมมองบางอย่างต่างกันเนี่ย กลับมาชี้ที่แก่นเดียวกันคือปาริสุทธิศีลสี่นี้ เอ่อ น่าคิดจริง ๆ นะคะ แสดงว่าหลักสี่ข้อนี้เป็นที่ยอมรับกันจริง ๆ ว่าสำคัญมากๆ แม้แต่ในยุคนั้น
ใช่ครับ เป็นรากฐานที่สำคัญมาก
แล้วในรายละเอียดล่ะคะ คือพอแก่นเหมือนกันแล้วเนี่ย การอธิบายความหมายหรือการเน้นย้ำมีความแตกต่างที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ
มีครับ มีความแตกต่างในรายละเอียดแล้วก็มุมมองที่เน้นนะครับ อย่างในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ย จะให้ความหมายศีลว่าเป็นเหมือนเอ่อพฤติกรรมที่ควบคุมดีแล้วทางกายทางวาจา
อ๋อ เน้นที่การกระทำ
ครับ แล้วก็มองเป็นเหมือนเครื่องรองรับกุศลธรรมอื่น ๆ ด้วย แล้วท่านก็ชี้ไปที่เหตุใกล้ที่ทำให้เกิดศีล ก็คือหิริ ความละอายต่อบาป แล้วก็โอตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อผลของบาป
ฟังดูเน้นการปฏิบัติที่ชัดเจนจับต้องได้นะคะ เหมือนการวางกรอบพฤติกรรมให้ดี
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีการเชื่อมโยงด้วยนะครับว่า ปาริสุทธิศีลแต่ละข้อเนี่ยสัมพันธ์กับคุณธรรมอะไรบ้าง คือศรัทธา สติ วิริยะ แล้วก็ปัญญาตามลำดับข้อไปเลย
ค่ะ
หน้าที่หลักของศีลตามแนววิสุทธิมรรคก็เลยเน้นไปที่การกำจัดความทุศีล หรือความประพฤติไม่ดี เพื่อนำไปสู่ความสะอาดบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วทางคัมภีร์วิมุตติมรรคล่ะคะ ให้ภาพของศีลต่างออกไปไหมคะ
ต่างครับ วิมุตติมรรคเนี่ยจะให้ความหมายศีลในเชิงที่เป็นสภาวะทางจิตใจมากกว่า คือใช้คำที่สื่อถึงสภาวะ อย่างเช่น บอกว่า ศีลคือความเย็นบ้าง ความดีเลิศบ้าง สภาพปกติหรือความสงบอะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ เป็น feeling เป็นสภาวะภายใน
ครับผม แล้วก็จะเน้นไปที่การละความเสื่อม หรือการไม่ละเมิดศีล ซึ่งสาเหตุของการละเมิดหรือความเสื่อมเนี่ยก็มาจากการไม่มีหิริโอตัปปะ ที่ท่านใช้คำว่าอหิริกะอโนตัปปะ
ค่ะ
หรือเกิดจากการไม่สันโดษ หรือว่าขาดการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ ที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ
เหมือนจะเน้นไปที่ต้นตอภายในใจที่ทำให้เกิดการละเมิดหรือไม่ละเมิดศีล แล้วผลล่ะคะ ผลของศีลในมุมมองวิมุตติมรรคเป็นยังไง
หนหรือหน้าที่ของศีลในวิมุตติมรรคเนี่ยท่านเน้นว่าจะทำให้เกิดปิติ คือความอิ่มใจ แล้วก็โสมนัส ความสุขใจ พอมีปิติโสมนัสแล้วก็จะนำไปสู่อวิปปิสาร
อวิปปิสาร
ครับ คือความไม่เดือดร้อนใจ ความสบายใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ ส่วนเหตุใกล้ที่ทำให้เกิดศีลตามแนวนี้ ก็คือการทำความดีทางกายวาจาใจ หรือกุศลกรรมทางไตรทวาร แล้วก็การสำรวมอินทรีย์
โห ความแตกต่างตรงนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สะท้อนมุมมองที่อาจจะเน้นเป้าหมายต่างกันนิดหน่อย อันหนึ่งเน้นกำจัดความไม่ดี อีกอันเน้นสร้างความรู้สึกดีๆ ภายในใจ
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วสไตล์การเขียนหรือว่าลีลาการนำเสนอของสองคัมภีร์นี้ล่ะคะ เหมือนหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ก็มีทั้งส่วนที่คล้ายแล้วก็ส่วนที่ต่างนะครับ ที่คล้ายๆกันก็คือใช้รูปแบบผสมผสาน มีทั้งร้อยแก้ว ร้อยโกรง มีการตั้งคำถามตอบ มีอุปมาอุปไมยสวยๆให้เห็นภาพ
อือหือ
แต่ที่ต่างกันชัดเจนเลยก็คือวิสุทธิมรรคเนี่ยจะโอ้โห ละเอียดมากครับ อ้างอิงเยอะแยะไปหมด มีการวิเคราะห์วินิจฉัยเนื้อหาแบบเข้มข้นมาก บางทีก็ถูกมองว่าเป็นเหมือนสารานุกรมธรรมะเลยทีเดียว
โห เหมือนตำราอ้างอิงฉบับสมบูรณ์เลย
ใช่ครับ และการจัดลำดับเนื้อหาก็เป็นระบบตามแนวทางวิสุทธิเจ็ดหรือความบริสุทธิ์ เจ็ด ขั้นตอน ส่วนวิมุตติมรรคเนี่ยจะตรงกันข้ามเลยครับ คือกระชับตรงไปตรงมา อ้างอิงน้อยกว่า เน้นเป็นเหมือนคู่มือปฏิบัติจริง ๆ ให้เห็นทางหลุดพ้นแบบชัดๆ ตามชื่อคัมภีร์เลย
เห็นภาพชัดเลยค่ะ อันหนึงเหมือนตำราเล่มใหญ่ อีกอันเหมือนคู่มือภาคปฏิบัติฉบับพกพา
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ ถึงแม้จะมีลีลาการนำเสนอรายละเอียด หรือว่าการเน้นย้ำที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่แก่นสำคัญเรื่องปาริสุทธิศีลสี่ก็ยังเป็นจุดร่วมที่แข็งแกร่งมากๆของทั้งสองคัมภีร์
ใช่ครับ ตรงนี้สำคัญมาก แล้วก็ต้องบอกว่าคัมภีร์เหล่านี้ไม่ใช่แค่เอกสารโบราณนะครับ โดยเฉพาะวิสุทธิมรรคเนี่ยยังมีอิทธิพล มีบทบาทสำคัญมากๆ ในการศึกษาพระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์ไทยเราในปัจจุบันอยู่เลย
จริงด้วยค่ะ
ทั้งสองเล่มต่างก็ให้มุมมองที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับบทบาทพื้นฐานของศีลในเส้นทางการปฏิบัติธรรมได้เป็นอย่างดีครับ
อืม การที่คัมภีร์จากสองสำนักที่อาจจะมองว่าเป็นเอ่อคู่แข่งกันในยุคนั้นเนี่ย กลับมาชี้ไปที่หลักความประพฤติอันบริสุทธิ์ สี่ ประการเหมือนกันเป๊ะเลย มันก็น่าชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า บางทีหลักจริยธรรมพื้นฐานบางอย่างเนี่ยอาจจะมีความเป็นสากลอยู่เหมือนกัน แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางความหลากหลายของแนวทางการตีความ หรือวิธีปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่แตกต่างกันไปในแต่ละยุคสมัย แต่ละวัฒนธรรม มันอาจจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติของจริยธรรมเองก็ได้นะคะเนี่ย
ครับ น่าคิดต่อยอดไปได้อีกเยอะเลยครับประเด็นนี้